มาพบกับช่องน้องฮาร์ทฟาร์มอีกแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาแนะนำสำหรับอาหารสำหรับหนูแยกคลอดใหม่นะครับผม สำหรับหนูหนึ่งเดือนอายุสามสิบวันขึ้นไปนะครับผมว่าจะใช้อาหารสูตรไหนนะครับผมในการขุนให้น้องน้องๆให้เขาโตโตเร็วครับสมบูรณ์ตามอายุตามวัยเขานะครับผม จะได้จำหน่าย ทันต่อตลาดนะครับผม โอเคครับ สำหรับฟาร์มผมที่ผมใช้อยู่ ในฟาร์มนะครับผม ผมจะใช้อยู่อาหาร จะเป็นอาหารหมูนะครับผม โปรตีนจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่ฟาร์มผมใช้นะครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟาร์มอื่นที่ใช้สูตรไหนผมก็ ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าสำหรับฟาร์มผมนี่ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมในการพิจารณาในการใช้อาหารสำหรับเลี้ยง ขุนน้องๆนะครับผม ของผมนี่จะใช้อาหารโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่เจาะจงนะครับผมว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ขอให้โปรตีนไม่ต่ำกว่าสิบแปดนะครับผม สิบแปดถึงยี่สิบ นะครับผม เอามาขุนครับแล้วเขาจะโตเร็วนะครับผมหนูขุนไปแค่แค่แค่ แค่เดือนเดียวครับผมจะเห็นจะจะจะโตเลยนะครับผมจะสวยเลยครับจะขึ้นไปประมาณ สามถึงสี่ ขีดเลยนะครับผม สำหรับหนูแค่เดือนเดียวนะครับ เลี้ยงไปแค่เป็นสองเดือนนะครับผม แล้วก็อีก เทคนิคนึงนะครับผมที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆเลยคือ <coughs> ใช้บ่อขุนเนี่ยพยายามทำให้เป็นให้หนูเจาะทะลุหากันนะครับผม เพราะว่าหนูเขาจะได้วิ่งครับวิ่งจะได้ออกกำลังกายด้วยครับผมแล้วก็กินแล้วก็ออกกำลังกายอย่างนี้นะครับผม เนี่ยครับ ที่ใส่อาหารอีกอีกนึงก็เป็นปัจจัยนะครับผม ในการขุนหนูให้โตเร็วนะครับผมเทคนิคเขาก็จะมีประมาณนี้ครับคือ ที่ใส่อาหารขอให้เป็นปากกว้างๆเข้าไว้ครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าหนูเขาหลายตัวไงครับเขาจะแย่งกันกินอาหารครับผมถ้าปากกว้างๆเนี้ยเนี่ยครับอย่างผมทำเนี่ยใหญ่ใจแก้วนะครับผม อันนี้น่าจะประมาณ ไม่มั่นใจว่าแปดนิ้วหรือเปล่าหน้ากว้างครับผมเนี่ยครับเวลาเขาขึ้นกินอาหารนี่ครับเขาก็จะ ขึ้นนั่งกินได้ไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้าตัวนะครับผมนี่ครับ เขาก็จะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมากินนะครับผม เขาก็จะไม่ไม่แย่งกันแล้วก็จะไม่กัดกันนะครับผมเนี่ยครับอย่างบอกผมยังครับ เนี่ยครับแล้วก็อีกอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้หนูโตเร็วนะครับผมคือ บ่อ บ่อที่เราขุนเขาครับเราจะเราอย่าพยายามใส่หนูให้เยอะนะครับผม อย่าใส่ให้เยอะเกินไปนะครับผม อย่างของผมเนี่ยครับ อย่างบ่อผมเนี่ยผมผมขุนเนี่ยครับ ผมจะใส่หนูเข้าไปแค่ น่าจะไม่เกิน บ่อละยี่สิบห้าตัวครับสำหรับสองบ่อนะครับ เจาะทะลุหากัน เพราะว่าผมเคยใส่เยอะแล้วครับ ใส่เยอะมันก็ประหยัดท่อก็จริงแต่ว่า หนูจะไม่ค่อยโตนะครับผม อากาศถ่ายเทไม่สะดวก แล้วก็ อาหารจะแย่งกันกินนะครับผม มันจะกินไม่อิ่มนะครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อยโตครับ ใส่ แค่นี้ก็พอครับ อย่าให้มันเกินยี่สิบห้าตัวนะครับผม ถ้ายิ่งใส่น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ แต่ว่าถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ยเราก็จะ มันก็จะเปลืองท่อใช่ไหมครับ อย่างหนูเรามีสัก ร้อยตัวอย่างนี้ครับร้อยตัว ผมก็จะแบ่งเป็นสัก สี่ท่อใช่ไหมครับบ่อขุนครับ แต่ถ้าเราใส่เยอะ เยอะไปคนนี้มันก็จะประหยัดก็จริง แต่ว่ามัน หนูเราจะไม่โตนะครับผม ความสมบูรณ์เขาจะไม่มีครับ เขาจะโตแต่ว่าเขาจะโตช้านะครับผม เนี่ยครับ โอเคครับ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับผม เป็นสำหรับมือใหม่ครับ เพื่อนๆที่กำลังหาอยู่ว่าจะใช้อาหารแบบไหนดีนะครับผม ผมก็มาแนะนำแนะนำครับผมเพื่อนๆครับ คือ ใช้โปรตีนครับสิบ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับผมในการใช้ครับ แล้ว ให้แบบไหนให้ยังไงอย่างเงี้ยครับผม ของผมนะครับ ให้แค่ วันละครั้งครับผม เพื่อนๆว่างตอนไหนก็ให้ตอนนั้นครับผม ผมจะผมจะว่าง สำหรับฟาร์มผมเนี่ยครับ ผมจะว่างตอนกลางวัน ผมก็จะให้ตอนกลางวันนะครับผม ให้แค่ครั้งเดียวครับ มีผสมอะไรไหมสำหรับผมผมครับผมจะบอกเทคนิคเลยคือ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ผมก็อาหารนี่ช่วงหนึ่งเดือนแรกที่แยกออกจากเขานะครับแยกออกจากแม่เขา ตั้งแต่สามสิบวันแรกถึงหกสิบวันใช่ไหมครับ ประมาณสามสิบวันแรกนะครับ ผมจะให้อาหาร เม็ดอย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วก็มีเสริมหญ้าเนเปียเข้าไปนะครับผม อาหารก็ให้เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะมีเสริมหญ้านะครับผม ผมจะให้หญ้าสามวันให้ครั้งหนึ่งครับผม เพื่อไม่ให้บ่อมันสกปรกเร็วเพราะว่า ถ้าเราให้หญ้าบ่อยเงี้ยครับ มันจะเปียกครับหญ้าเขาจะมีน้ำแล้วมันจะเปียก จะทำให้บ่อเหม็นแล้วก็เหม็นเร็วแล้วก็ต้องได้ทำความสะอาดบ่อยนะครับผม แต่อาหารเราเราก็ให้ปกตินะครับผม อยู่ฟาร์มผมนี่ผมจะไม่ผสมอะไรเลยนะครับ จะให้เฉพาะ จะให้เฉพาะหัวอาหารเพียวๆเลยนะครับผมนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็สงสัยใช่ไหมครับว่า เราจะให้ไปอีก เราจะให้โปรตีน ยี่สิบ กับ สิบ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ให้ไปนานแค่ไหนใช่ไหมครับ อย่างฟาร์มผมเนี่ยครับ ผมจะให้ไปสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับผม แล้วแต่บ่อนะครับผม ถ้าบ่อไหนหนูมันแออัดอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะให้ไปประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับผม ก็คือหนูเดือนหนึ่งเนี่ยให้เราเราให้ไป สี่สิบห้า วัน พอถึง สี่สิบห้า วัน หนูเขาก็จะอายุประมาณ สองเดือนครึ่งอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ถัดไปจากสองเดือนขึ้นไป ผมก็จะให้อาหารตามปกติแล้วครับผม อยู่ฟาร์มผมนี่ผมก็ให้แค่โปรตีนแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมเขาก็สมบูรณ์นะก็สวยนะครับ ก็โตแล้วนะครับ แค่นี้ก็พอครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ ลดต้นทุนของเราด้วย ถ้าเราให้อาหารโปรตีนสูงๆลากยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ สวยหนูก็สวยมากโตเร็วมากครับ แต่ว่าต้นทุนเราจะบานปลายนะครับผม มันจะเยอะไปครับ ต้นทุนมันจะบานปลายแล้วมันจะคำนวณบวกลบแล้วมันจะ ไม่มีกำไรนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ครับผม ลองเอาไปปรับใช้ดูครับผม อยากให้เพื่อนๆทุกคนครับ ทำได้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ